เหิน เอาทะเลอย่างเดียว
ตั้งหลักก่อนเขาบอกตั้งหลักก่อน
เอาทะเลอย่างเดียว
ฟับเรียบร้อยแต้มหนึ่ง
นั่นไงว่าแล้วบทเข้าเลย
พอเดี๋ยวเนี่ยลั่นข้างนึงไว้ก่อนหยุดหยุดหยุดดีมากเอามาอีกตัวหนึ่งมาเร็ว แต้มแรกครับแสนชัยเช้านี้
ไปแล้วไปนู่นละไปนู่นละ
มาจากไหนวะ ไปบินไป บินไปดิ ทำท่าดุด้วยนะตัวเนี้ย
เรียกเว้ยเรียกเหมือนตัวที่ขาย ไอ้มากไปเลย ไอ้ขายพนัก